พี่น้องมื้อนี้อุ๋งอิ๋งจะพาตำแตงกวานี่แตงน้อยเด้อพี่น้อง บักพริก บักกอก มะเขือเทศ บักนาว ใส่สามหน่วยไปเลยบักกอก นี่จ้ะ จุกๆ นี่ ใส่ข้าวปุ้นนำจ้ะพี่น้องข้าวปุ้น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  ขาดบ่ได้นี่หนวดหมึก หนวดหมึกเบบีพี่น้องอื้อตำซั่วเนาะตำซั่วแตงกวาจ้า นี่เห็นบ่ดุๆๆๆเลย ไปจ้า มะเขือเทศพี่น้องใส่มะเขือเทศจ้า ใส่ลงไป นี่มะกอกอุ้ยหน่วยใหญ่บ่พี่น้องเราจะใส่มะกอกสามลูกอันนี้หน่อยๆจ้ะนี่สองนี่จะได้พี่น้องมะนาวนิดนึงค่ะมะนาวเพียงหนึ่งพอพอเลยพี่น้องนี่สูตรอุ๋งอิ๋งน้ำปลาหนึ่งช้อนน้ำปลาแดกน้ำปลาแดกสามช้อนพี่น้องสี่ช้อนก็ได้นี่น้ำปลาหนึ่งสองสามสี่ส่วนผงชูรสผงนัวกับน้ำตาลใส่ลงไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อมานี่สิมาหยอดเป็นไงพี่น้องมาเยอะเราไปทำกินนิดเดียวมะนาวไปค่ะเอาแตงเลยเอาแตงกวาหั่นแล้วจ้านี่ใส่ลงไปเลยนี่ยั่วพี่น้องยั่วนี่โอ้ยเป็นตาแซ่บบ่เป็นไงคะร้อยนี่นางเอกของเฮาขาดไม่ได้นี่จ้า ใส่ลงไปนี่ ใส่ลงไปเลยอุ๋งอิ๋งจะใส่ข้าวปุ้นเข้าไปนำนะจ๊ะ ใส่ข้าวปุ้นเข้าไปนำนี่นิดนึงพี่น้องใส่ไปนิดนึงตำซั่วพี่น้องนี่จ้า นี่ข้าวปุ้นใส่ลงไปเลยจ้ายั่วบัดนี้แม่สิยั่วใดพี่น้อง เต็มครกอยู่ลูกอื้อหือดูเป็นไงพี่น้องจะอยากบ่อื้อหือแล้วแล้วเด้น่ะโอ้โหพร้อมเสิร์ฟจ้า อือหือโอ้โหล้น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 คักบ่พี่น้องอื้อหือจั่งใดคะตำตำบักหุ่งฉันนี่ มาค่ะ กินด้วยกันจ้าอื้อรสชาติแซ่บสะเดือดจ้ะ
แล้วแล้วพี่น้องมากินนำกันเด้อจ้า